แจ้งความเนี่ยทุกอย่าง นะแจ้งทุกอย่างแจ้งไม่รู้จะแจ้งอะไรกันนักกันหนานะคะคือจะเอาความผิดกับลุงพลเราให้ได้นะคะ เห็นไหมคะ พยายามแล้วพอไปแจ้งเสร็จรู้ไหมไอ้แต่แต้นะคะไอ้แต่แต้แล้วก็อีปอยเปตนะอีหมีควายปอยเปตนะมันรู้กันนะคะเพราะว่าไอ้แต่แต้นี่แหละตัวดีที่ส่งข้อมูลไปให้อีปอยเปตไปแจ้ง นะ อย่ามาปฏิเสธสิถ้ามึงเป็นลูกผู้ชายจริงๆนะแต่แต้ นะตอนนี้พวกคุณนาทีรออยู่ที่อำเภอทำไมไม่ออกไปล่ะออกไปสิจ๊ะออกไปเลยนะอย่ามุดหัวอยู่แต่ในบ้าน นะแสดงว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายจริงนี่หว่า เฮ้แสดงว่ากลัวนะกลัวความผิด นะสิ่งที่ตัวเองทำทุกอย่างที่ทำขึ้นมาทุกวันเนี้ยเพราะอะไร อิจฉาริษยาแม่นบอ อิจฉาริษยาลุง ผลสุดท้ายก็น้ำบาดาลอีกนะคะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจน้ำบาดาลวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณนาทีลงจากอำเภอแล้วนะคะกับตาไปให้กำลังใจตานะคะที่อำเภอ แล้วเดี๋ยวจะมีการไปที่ นะไปไปที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำบาดาลด้วยนะคะจะพาคนไปหลายๆคนเลยนะคะจริงๆนะถ้าหนูอยู่นะอุ้ยหนูจะไปด้วยจริงๆเลยนะเอาให้มันถึงพริกถึงขิงเลยนะคะเราอย่ายอมนะคะไม่ใช่แจ้งปุ๊บไปปั๊บแจ้งปุ๊บไปปั๊บนะโอ้โห แบบคำพูดศักดิ์สิทธิ์มากเลยคนแจ้งเนี่ยนะ กูยอมมึงเลยนะเรื่องเนี้ยนะ โอ้โห นี่เขาบอกแล้วนี่ไงแสดงว่ามันมีเงินถึงนี่เงินถึงใช่ไหมถ้าเงินถึงก็คงทำได้อะนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเวลาแจ้งเขาเนี่ยหัดดูมองสิ่งแวดล้อมบ้าง น้ำประปานะน้ำเอ่อน้ำบ่อบาดาลนะจะบอกให้ น้ำบาดาล หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเขาใช้กันทุกคนทุกหลังคาเรือนไม่ใช่เฉพาะเจาะจงบ้านลุงพล นะคือจะเอาทุกอย่างว่าสั้นฮะจะไม่ให้เขามีที่ยืนเลยว่างั้น นะ มันเกินไปแล้วนะอีผีปอยเปตอีหลี่ปอยเปตนะคะ คือแบบเราเนี่ยรับไม่ได้เลยนะคะ ถามจริงๆเถอะ แต่แต่ ชีวิตของมึงเนี่ยทำอะไรให้กับ ชาวกกอกบ้าง ทำอะไรให้กับครอบครัวของตัวเองบ้าง ทำลายพี่สาวตัวเอง ด่าพ่อด่าแม่ ด่าพี่สาวตัวเองด่าพี่เขยตัวเอง ระวังนะเว้ยสักวันหนึ่งอะ แกจะไม่มีที่ยืนในสังคม นะนำความเดือดร้อนมาให้ครอบครัวยังไม่พอ นะไม่รู้จักละอายตัวเองไม่รู้จักละอายปากตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยมันผิดหรือถูก คือมึงต้องการแต่ความสะใจมึงต้องการแต่ความ คือแบบว่าแค้น กูต้องเล่นงานมันให้ได้ ระวังนะเว้ย นะระวังมันจะย้อนสอนไปหามึงแล้วมันจะแรงด้วยกูจะบอกให้ นะ เล่นงานเขาได้ทุกวันนะแล้วก็เรื่องน้ำบ่อบาดาลแจ้งปุ๊บมาปั๊บเจ้าหน้าที่แจ้งปุ๊บมาปั๊บ โอ้โห พิจารณาหน่อยสิเจ้าคะ นะคะ รัฐบาลนะคะเจ้าหน้าที่ อยากให้คิดนิดนึงนะคะ ไต่ตองนิดนึงสงสารคนจนๆเถอะคนจนๆเขาไม่มีทางสู้อะไรหรอก นะพอเขาฟื้นตัวขึ้นมาก็มีแต่ชาวบ้านบางคนที่อิจฉาริษยาพยายามที่จะทำร้ายนายชัยพลวิภา ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยว่าคิดกันได้ยังไงเพราะว่ามึงพยายามที่จะนะสร้างกระแสให้คนมาโจมตีลุงแต่แต่ เกินไปไหมอะเกินไปไหมแต่แต่หยุดได้แล้วการกระทำที่ ไม่ดีขนาดนี้การกระทำที่มึงออกมาเป็นแบบนี้มันไม่ดีไร้การศึกษาจบปริญญาตรีไม่ใช่เหรอแต่เคยมีมันสมองไหมเคยคิดไหมว่าตัวเองควรจะทำอย่างไรบ้างถามหน่อยแต่แต่ ฮะหรือไม่มีมันสมองจริงไหมคะ ฝากเตือนไว้นะสิ่งที่ไม่สมควรทำก็อย่าทำในเมื่อมึงบอกว่าจบปริญญาตรี